ล้าน user คิดว่าน้อยหรือมาก
ไม่เยอะค่ะ
แต่ยังเป็นโอกาสทางธุรกิจของพวกเรานะในประเทศไทยกี่70 กว่าล้านคนเนาะ เห็นไหมรู้แค่เศษเดียวเองแสดงว่าถ้ามันเริ่มต้นจากที่เรา มันก็สามารถขยายไปจาก10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน โอเคเนาะนี่ก็คือโอกาสทางธุรกิจ อ่ะคำถามดิ วันนี้ถ้าจะเชิญเรามาเป็นหุ้นส่วนกับทรู กับ dtac กับประกันรถยนต์เนี่ยคิดว่าถ้าจะร่วมหุ้นเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่
ไม่เยอะเลย
หลักแสนเนาะ โอเคเยี่ยมมากแสดงว่ามีวิสัยทัศน์รู้ธุรกิจ ติดตามธุรกิจนี้อ่ะโอเคครับแล้วผ่านไปแล้วกี่นาที5
มัน มันสูง
นาทีเนาะ
10ใช่เหรอคะ
สิวเหลือสิวเหลืออีกแป๊บนึงขออีกห้า
โอเคอันเนี้ยเดี๋ยว
อ่า
โอเคเนื่องด้วยเวลาหยุดไปก่อน ผมให้ระบบเนี้ยเดี๋ยวเรา ให้กลุ่มไลน์ไปดีไหม จะเพิ่มเติม
ไม่ไม่ดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
ไม่ดีกว่าเดี๋ยวก็ให้พี่เขาเพิ่มเติมข้อมูล
ได้
ให้พี่เขา